พลาดคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่สนุกสนานร่าเริงเฮฮาวันนี้มาอยู่กับแก๊งเด็ก นี่น้อง
ใบเตยค่ะ
ใบเตยนี่น้อง
เจสซี่
เจสซี่ นี่น้อง
น้องโมค่ะ
นะโม นี่น้องจ๊ะจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋า
นี่น้อง
จ้าจ๋า
ใบบัวค่ะ
นี่พี่อุ๊กอิ๊ก้
โอ น้าโอนะครับ
นี่ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เล่นซ่อนหา
เล่นซ่อนแอบ
เอ๊ เอาเป็นว่าตาแรกนะคะ พี่วิกจะเป็นผู้เสียสละ
ใครอายุมากกว่าหาก่อนนะครับ
ไม่ใช่นะโออายุมากกว่า <laughs> แต่เดี๋ยวพี่วิกจะเป็นผู้เสียสละหาน้องๆก่อน เดี๋ยวพี่วิกจะปิดตา นับ แล้วก็น้องๆทุกคนไปหา โอเคไหมคะ
โอเคครับผม
โอเคหนึ่งสองสามเริ่มเลย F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  เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
แว่
อยู่ไหนกันน่ะ
แว่
ต้องตามหาซะแล้ว
แว่
จีวอน
ยาว
จีวอน เด็กๆทุกคนไปเล่นซ่อนแอบตรงไหนกันคะ
ยาว ยาวยาวยาวยา
โอ้ยาวยาวยาวเลย
วยาวยาวยาว
จ๊ะเอ๊ะ อุ้ยไม่เห็นมีใครเลยอะ ตอนแรกนึกว่าจะแอบในฝาเป่าลมซะอีก จ้าเอ๊ะเจอหนึ่งคนสองคนด้วยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ค่ะเจอแล้วเจอน้องเจสซี่กับน้องใบเตยโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาคนที่เหลือกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมไม่ไม่จริง
ได้ยินเสียงคนคุยกันด้วย เล็กมากเลยอ่ะพี่วิกจะเข้าได้ไหมเนี่ย กองกองเขาได้ไหมเอ่ย
ทำไมเจอ ตากล้องอ้วนเกินไปค่ะ
ตะกองอ้วนเกินไปนี่เจอแล้วค่ะสามคนเลยเจอน้องจ๊ะจ๋าน้องนะโมแล้วก็น้องใบบัว
เมื่อกี้น้ำโมเปิดน้ำหมูเปียกไปหมดเลย
เอ๊ะ เหลือใครอีกคนนึงนะ
พี่เจสซี่
เจสซี่เจอแล้ว
นั้นพี่ใบเตย
พี่ใบเตยพี่ใบเตยก็เจอแล้วค่ะ
น้าโอ
ใช่แล้วเหลือน้าโอไงงั้นไปช่วยกันตามหาน้าโอกันดีกว่าค่ะไปเลยถือกล้องนะคะ เราไปตามหาน้าโอกันเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อน
ที่จริงน้าโออยู่ไหนน่ะ
เด็กๆช่วยตามหาน้าโอกันหรือยังคะพี่ซี่ไปหาหรือยังหาหลังบ้านหรือยังคะ
หาแล้วค่ะ ค่ะ
น้าโมหาหรือยัง หน้าบ้านหาหรือยังคะ ในห้องครัวคะ
หาแล้ว
หาแล้วหมดเลยเหรอคะ
หาหมดเลยแล้วค่ะ
ทำไม หาหมดเลยแล้วไม่เจอครับ
หาที่นู่นด้วย
หาตรงนู้นด้วยเหรอ อุ้ยหรือว่าน้าโอจะโดนผีขโมยไปที่เขาบอกว่าห้ามเล่นซ่อนแอบกันตอนเย็นๆน่ะไม่งั้นผีจะขโมยไปอุ้ยทำยังไงดีถ้าน้าโอโดนเขาผีขโมยไปอ่ะ โอ้ยแย่แน่ๆเลยจะทำยังไงดี
เอากินข้าวหรือยังกินด้วยกันไหม
อ้าวอ้าว อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวน้าโอน้าโอทำอะไรคะเนี่ย
เอา เขาไปกินข้าวมาอร่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราเล่นซ่อนแอบกันอยู่นะน้าโอ
น้าโอเล่นด้วยเหรอ
เอ้าน้าโอเล่นด้วยไงเมื่อกี้ไงน้องๆช่วยกันตามหาน้าโอกันทั่วบ้านนึกว่าน้าโอโดนผีจับตัวไป
เอา บ้าเหรอโอ้กินข้าวกินข้าวกันไปเร็ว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 กินข้าวกัน
น้าโอ
โอ้ไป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 
น้าโอทำไมทำอย่างนี้